ลองทาย ลองทายซิว่าคืออะไรครับ น้ำหนักกำลังดี
ป๋าถือ
กล้วย
กล้วยผมถือสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
ทายดูนะว่าคืออะไร
มันน่ากินนะเนี่ยเห็นแล้ว
แต่มันกินได้โอเคกบเฉลยแล้วเมื่อกี้มันกินได้ครับมันกินได้
กินได้ไง น่าจะเป็นของหวานแหละ ก็เอาเรื่องอยู่นะ
แต่ ส่วนใหญ่ที่เข้าไปในร้านเนี้ยเป็นเด็กๆ
เด็ก
ตั้งแต่8 9 10 11 12ขวบเข้าไปเต็มเลย
เอ๋มันน่ากินอ่ะลูกใหญ่เลยแล้วก็ลอง
<laughs> เออน่ากิน ดี
นะเพราะว่าต้องลองสตรอเบอรี่
เป็นไงลุง
มัชเมลโล่ป่ะ มันเป็นโล่
มัชเมลโล่
ใช่ไหมใช่ไหม
ก็ใช่เลย มัชเมลโล่เออมันก็คือ
ลองไม่หวานมากนะ จริงๆนะ
<laughs>
ตอนกิน
มัชเมลโล่ลูกนี่ อ้าวเฉลยไปแล้วครับมัชเมลโล่หลายๆคนรู้จักแล้วมันกึบกึบกึบใช่
คือหวานหวานน้ำตาล ข้างนอกหวานข้างนอกเลยผิวมัน
หอมด้วยเอาลองมาใส่เอา
แต่เอาเรื่องนะ ชิ้นละ100 กว่าบาทอย่างเนี้ย เอามาเลย อยากรู้ต้องลอง
Moi, j'aime bien les grosses fraises comme ça. Bon, ils vont voir qu'on a redémarré? Même pas, hein?